ต้องบอกเลยนะครับผมว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสของเกม Play to Earn GameFi เกม NFT เนี่ยมาแรงมากๆนะครับผมอย่างที่คนไทยก็น่าจะทราบกันดี เพราะว่ามันเล่นแล้วมันได้เงินนะครับผมแต่ว่ากระแสตอนเนี้ยมันก็เริ่มซาซาลงไปแล้วนะครับผมอย่างตัว Axie เนี่ยอย่างที่เห็นในคลิป จากที่ตอนนั้นเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนแหล่งรายได้หลักของชาวฟิลิปปินส์ส่วนหนึ่งไปเลย ตอนนี้เนี่ยราคาของมันก็ไหลลงมา จนคนเริ่มคิดว่าเฮ้ย GameFi มันอาจจะตายไปแล้วหรือเปล่า ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับคิดว่ามันอ่ะจะไม่ได้ตายหรอก แต่แค่ว่ามันจะเปลี่ยนไปจากการที่ตอนแรกคนมาเข้ามาเล่นเพราะเงินใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนเนี้ยคนมันจะเข้ามาเล่นเพราะว่าอยากจะเล่นเกมเป็นหลักนะครับผมที่ผมเกริ่นมาเมื่อกี้นะครับก็เพื่อที่จะบอกว่าในตอนเนี้ยเกมที่มันจะอยู่รอดได้จริงๆมันต้องเป็นเกมที่เล่นแล้วสนุก คนอยากจะเล่นเพื่อจ่ายตังค์จริงๆไม่ใช่เล่นเข้ามาเพื่อเงินใช่ไหมครับ แล้วก็ในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Icons of theia นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกมวางแผนแนวกลยุทธ์เกม NFT แล้วก็ทำรายได้จากการเล่นได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ pay to win นะครับผมแล้วก็ free to play ด้วยหรือว่าไม่ต้องใช้เงินก็คือเล่นฟรีๆได้นะครับผมถ้าเกิดเก่งจริงก็สามารถทำเงินได้ เกมนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในวันนี้เลยนะครับผมและที่สำคัญเลยคือเกมเนี่ยยังถือว่าอยู่ในช่วงที่ต้นน้ำมากๆเลยนะครับผมคือเกมยังไม่ได้เปิดเลยแต่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจครับอันนี้นะครับผมก็คือจะเป็นตัว trailer นะครับหรือว่าตัวอย่างของเกม Icons of theia นะเดี๋ยวผมลองเปิดอันนี้ให้ดูก่อนเพื่อนๆจะได้เห็นภาพว่าตัวเกมเนี่ยมันภาพรวมๆเป็นยังไงบ้างแล้วน่าสนใจขนาดไหน ต้องบอกเลยว่าเกมเนี่ยจะมีตัวขับเคลื่อนหลักเป็นตัวฮีโร่นะครับเหมือนเกม MOBA นี่แหละแต่ว่าเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์นะซึ่งฮีโร่เนี่ยเขาใช้คำว่าไอคอนกันนะครับผมไม่ได้ใช้คำว่าฮีโร่ และตัวฮีโร่เนี่ยครับหรือว่าตัวไอคอนของมันเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายอย่างที่เห็น เนี่ยครับก็คือฮีโร่แต่ละตัวจะหน้าตาแตกต่างกันออกไป มีทั้งอ่าสายแบบนักรบอ่าสายจอมเวทสาย support อะไรเงี้ยมีหลากหลายกันต่อไป แล้วแต่ว่าเราจะทำทีมขึ้นมายังไงนะ แล้วตัวเกมอย่างที่เห็นว่าจะมันจะมี map ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ต้องเล่นวางกลยุทธ์เนี่ยใน map เนี่ยแหละครับ อ่าเขาบอกเป็น turn based free to play แล้วก็เป็น ownership นะครับผมก็คือเหมือนเราอ่ะถือ NFT อันนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นเจ้าของตัวฮีโร่จริง ๆ เลย เนี่ยครับถ้าเกิดเราลองเข้ามาดูในเว็บของเขานะ จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยมันมีฮีโร่ให้เล่นแบบหลากหลายแบบมากๆนะครับผมเนี่ยมีตัวถือปืนนะคือก็คือจะเป็นสายอ่า utility นะครับผม อันนี้เป็นตัวสาย controller นะครับเป็น mage ตัวนี้ก็ fighter นะครับผม อันนี้ก็เป็นแท้งเป็น assassin เป็นตัว support นะครับตัว healer แล้วก็เป็นตัวสาย summoner อันเนี้ยก็คือจะเห็นได้เลยว่ามันคล้ายๆกับเกม MOBA นิดนึงนะครับที่ว่าฮีโร่หรือว่าตัวละครมันเนี่ยมีหลากหลาย skill หลากหลายสาย แล้วตรงข้างล่างนี้ครับที่ผมลองมาดูนั้นในช่วง เอฟ เอ คิว ของเขาจะเห็นได้เลยว่าเขาบอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่ free to play นะครับผมอย่างที่ผมย้ำไปตอนแรกว่าเกมเนี้ยไม่ต้องจ่ายเงินก็สามารถเล่นได้แตกต่างจากพวกเกม NFT สมัยแรกๆนะครับที่อย่างเช่นตัว Axie อย่างเงี้ยเราต้องซื้อตัว Axie มาก่อนใช่ไหมเราถึงจะเริ่มเล่นได้ ซึ่งตอนที่มันบูมๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนในการเริ่มเล่นเลย แต่ของ Icons of theia เนี่ยมันไม่ต้องใช้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเกมเนี้ยเขาบอกว่าจะไม่มีการ pay to win เกิดขึ้นนะครับผม แปลว่าทุกๆคนอ่ะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับ พอเข้ามาเล่นเกมเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการที่เราจะแพ้ชนะ แล้วแต่ว่าฝีมือของเราหรือว่าการวางแผนกลยุทธ์ของเราเนี่ยดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะเปิดให้เราเล่นในของ พี ซี กับ Mac ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะค่อยๆเปิดให้เล่นในเวอร์ชันมือถือนะในอนาคต แล้วที่น่าสนใจคือมันสามารถ cross play กันได้ด้วยนะครับผมคำว่า cross play เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราเล่นอยู่บนคอมใช่ไหมเราสามารถกดหาห้องแล้วก็กดเล่นกับคนที่เล่นบนมือถือได้ด้วยครับผมก็คือจะเชื่อมกัน แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับผมจะอยู่ใน chain Polygon นะครับ Polygon คือจะมีค่าธรรมเนียมที่มันถูกทำธุรกรรมไวเป็น layer สองของ Ethereum นะก็เรียกได้ว่ามือใหม่ที่เข้ามาเวลาจะกดทำอะไรในเกมนี้เนี่ยก็โดนค่าแก๊สแบบถูกโคตรๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใน white paper กันดีกว่านะครับผมว่าตัวเกมของ Icons of theia เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรข้างในบ้าง ถึงแม้มันจะมีเทคยุบยับอะไรเงี้ยเต็มไปหมด แต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องงงนะครับผมเดี๋ยวผมก็สรุปพูดให้ฟังเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าตัวเกมของ Icons of theia นะครับผมจะเป็นการเล่นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะไม่ได้การเล่นแบบเป็นทีมหลายคนอะไรอย่างงี้ เป็นการต่อสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เล่นกันในแผนที่เนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นการวางกลยุทธ์นะซึ่งอันเนี้ยที่ผมค่อนข้างสนใจเลยคือตัวเกมของ Icons of theia เขาบอกว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างเกม League of Legends Fire Emblem แล้วก็ Chess นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักทั้ง สาม เกมเลยเดี๋ยวผมลองเปิดไล่ให้ดูว่าตัวเกมเป็นยังไงนะเอา League of Legends ก่อนก็คือเกม LOL นี่แหละเนี่ยนะครับตัวเกมก็คือจะเป็นเกมแนว MOBA นะครับผมเกม League of Legends ฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยก็คือจะมี skill ให้เราสามารถกดใช้ได้นะอย่างที่เห็นก็ไปไล่ skill ปกติอันนี้เล่นแบบ ห้าห้า ตีป้อมปกติ ส่วน Fire Emblem เนี่ยจะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับผมอย่างที่เห็นว่า turn คนนี้ก็คือเราสั่งตัวละครเราไปทำ action นู้น action นี้ ส่วนหมากรุกเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันอยู่ดีอยู่แล้ว ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมซึ่งเป้าหมายของเกมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการที่เราตีฐานอีกฝ่ายหนึ่งแตกได้ก่อนเนี่ยเราก็ชนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันยังไม่มีตัว preview นะครับของเกมออกมาว่าตัวเกมออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเขาแค่อธิบายมาเป็น text เป็นข้อความเฉยๆนะว่าตัวเกมมันจะออกมาประมาณนี้ NFT หรือว่าสิ่งที่เราสามารถเป็นเจ้าของได้ในเกมเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ อย่างหลักๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไล่ไปซึ่งที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยก็มีแค่ตรงส่วนอ่าไอคอนกับ skin เนี่ยแหละครับ ไอคอนก็คือตัวฮีโร่ของเราเนี่ยแหละครับผมเนี่ยที่ผมลองเปิดให้ดูในหน้าแรกนะว่าไอคอนของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายตัวละครหลากหลายสายกันออกไป ซึ่งเขาบอกว่าในตอนแรกเนี่ยจะเปิดให้เล่นนะประมาณ ยี่สิบ ตัวนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกๆไตรมาสจะเปิดให้เล่นเพิ่มอีกประมาณ สองถึงสาม ตัวนะแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็คือจะมีเลเวลจะมี อี เอ็กซ์ พี จะมีค่าพลังต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปรวมถึง skill ด้วยเพราะงั้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกสายกันนะครับผมว่าเราอยากจะไปเล่นตัวไหนสายไหนประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมจะเป็น skin ฮีโร่มันก็จะมี skin ใช่ไหมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจคำว่า skin คืออะไรนะเดี๋ยวผมลองอธิบายให้ดูคำว่า skin เนี่ยเป็นเหมือนกับการที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวละครนะครับผมให้มีรูปร่างที่แตกต่างจากเดิมออกไป อาจจะเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยน art อะไรเงี้ยครับซึ่งสมมติโดยปกติเนี่ยสมมติเกม LOL นะมีตัวละครหนึ่งชื่ออาริเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับผมปกติหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเกมของมันเนี่ยก็มี skin หลากหลาย skin ให้ตัวอารินะครับผมอย่างเช่นอันนี้ อย่างเช่นอันเนี้ยจะเป็น skin theme ญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้ก็เป็น skin แนวไอดอลนะครับผม ซึ่งถามว่าตัวละครของมันเนี่ยก็คือเหมือนเดิมหมดเลย เปลี่ยนแค่รูปร่างท่าทางแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆเฉยๆแต่ว่าอะไรที่เหลือเนี่ยเหมือนเดิมหมดเหมือนเราใส่เสื้อผ้าคนละเสื้อเนี่ยแหละ แล้วที่น่าสนใจนะครับผมก็คือตรงส่วน skin เนี่ยปกติถ้าเกิดเป็นเกมที่เขาไม่ค่อยแคร์เรื่องของความยุติธรรม <laughs> หรือว่าความเท่าเทียมในการเล่นเนี่ยถ้าเกิดคนที่ใส่ skin เนี่ยบางทีก็อาจจะได้เปรียบอีกฝ่ายหนึ่งเช่น พลังโจมตีเยอะกว่าพลังป้องกันเพิ่มเข้าไปเพิ่มเลือดอะไรเงี้ยให้อีกฝ่ายถ้าเกิดไม่ใส่ skin นะซึ่งเกมมือถือเดี๋ยวนี้ก็มีกันเยอะแยะที่ต้องจ่ายเงินใส่ skin เพื่อที่ว่าเราจะได้เก่งกว่าคนอื่นนะในตอนเริ่มต้น ซึ่งผมมองว่าอันนั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเกมเนี้ยเขาบอกว่า skin เนี่ยใส่เพื่อความสวยงามแล้วก็ใส่เพื่อความเท่เฉยนะผมมองว่าค่อนข้างดีเลยครับมาถูกทาง ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของ Sigil นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า แต่มันจะเป็นเหมือนคริสตัลจะเป็นเหมือนไอเทมเป็นถ้าเกิดคนที่เล่นเกม อาร์ โอ วี มาน่าจะรู้จักเป็นเหมือนพลังแฝงเป็นเหมือน rune พวกนี้แหละครับที่สามารถใส่เข้าไปในตัวละครได้นะ แต่ว่าอันนี้นะครับผมมันจะไม่ได้บวกค่าสถานะอะไรต่างๆ ให้ตัวละครของเราเนี่ยสู้เก่งขึ้นนะ มันเพียงแค่เหมือนทำให้เราเหมือนได้เหรียญในเกมเยอะขึ้น ได้หีบสมบัติจากการเล่นเยอะขึ้น ได้ อี เอ็กซ์ พี จากการเล่นเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้เฉยๆเป็นเหมือนกับเครื่องอำนวยความสะดวกเฉยๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝีมือกันอะไอตัวเนี้ยก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับฝีมือหรือว่าผลลัพธ์ของการเล่นในเกมเลย แล้วก็อันที่สี่จะเป็นตัว Sigil Forge นะครับผมก็คือเป็นตัวที่เอาไว้สร้าง Sigil อีกรอบนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อ่ะ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับตัวของโทเค็นของเกม Icons of theia นะ เหรียญในเกมเนี้ยจะมี สอง เหรียญนะครับผม ซึ่งก็ปกติแหละเกม NFT ก็มี สอง เหรียญใช่ไหมเหรียญแรกนะครับก็คือเหรียญ อี โอ ที นะครับก็คือ Essence Token ก็คือตามชื่อมันเลยเนี่ยนะ ก็จะเป็น in game currency นะครับผม ได้มาจากการเล่นกิจกรรม การทำ quest อะไรต่างๆ ซึ่งถามว่า อี โอ ที เนี่ยเอาไปทำอะไรก็อย่างที่เห็นครับ มันเอาไปซื้อไอคอนได้หรือหรือซื้อฮีโร่นะ ซื้อตัว NFT ต่างๆ ภายในเกม เช่น Sigil Sigil Forge แล้วก็สามารถเอาไปอัปเกรด Sigil ได้ด้วย ก็เรียกได้ว่ามีการ burn ที่ค่อนข้างชัดเจนนะ แต่ว่าตรงส่วนแต่ว่าตรงส่วนเหรียญ อี โอ ที เนี่ยจะเป็นเหรียญที่มีจำนวนไม่จำกัดนะครับผม แปลว่ามันก็จะคล้ายๆของ เอส แอล พี ที่ถ้าเกิดระบบ burn มาไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเฟ้อได้ แต่ว่าเนี่ยเขาก็มีระบบ burn มาชัดเจนนะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นเหรียญ governance ของเกมนี้ก็คือเป็น Crystal Token นะครับหรือว่าตัว ซี โอ ที ซึ่งตรงส่วนเนี้ยก็จะได้มาจากการที่เราทำ Daily Quest ภายในเกม ได้จากการที่ Account Level Up ได้จากการทำ Achievement นะครับผม แล้วก็ได้จากการทำไปมีส่วนร่วมในกิลด์เข้าไปทำ war ไปเล่นทัวร์นาเมนต์พวกนี้ แล้วถามว่ามันเอาไปใช้อะไร ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้ทำการอัปเกรด Sigil ได้นะครับผม แล้วก็ไปทำการ stake ใน pool นะเพื่อได้ผลตอบแทนต่างๆ ภายในเกม หรือว่าได้เป็นเหรียญเพิ่มขึ้น และจุดที่แตกต่างของ ซี โอ ที คือตรง ซี โอ ที เนี่ยเหรียญเนี่ยมันจะมี total supply จำกัดนะครับผมที่ สามร้อย ล้านเหรียญแปลว่าเนี่ยมันเหรียญมันก็จะไม่เฟ้อเหมือนเหรียญ อี โอ ที ต่อไปนะครับผมมาลองดูในเรื่องของทีมแล้วก็ partner ของโปรเจกต์นี้กันบ้างดีกว่านะว่าทีมเขาเนี่ยเก่งมีประสบการณ์แล้วก็มีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับผมอันดับแรกเลยที่ผมสังเกตเห็นนะคือเขามี LinkedIn แล้วก็มีโซเชียลมีเดียต่างๆทิ้งไว้ก็คือเรียกง่ายว่าทีมงานของพวกเขาทุกคนเนี่ยก็คือเปิดหน้ากันหมดนะถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน LinkedIn อะไรเงี้ยก็จะเห็นได้เลยว่าเขาก็มีหน้าตาแล้วก็เป็นคนทำงานปกติไม่ได้ปิดหน้าหรืออะไร จากที่อ่านมานะครับผมเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นทีมงานนะครับของ Draft Buff นะครับซึ่ง Draft Buff เนี่ยมันเป็นโซเชียลมีเดียของ e-sport นะครับถ้าเกิดลองไปดูในเว็บนะจะเห็นได้เลยว่า เนี่ยเขาก็จะคือจะทำด้าน e-sport มาก่อนนะครับผมทำเป็นแอปนี้ขึ้นมา แล้วก็มีคนโหลดประมาณแสนห้าคนนะ user ที่ใช้ ก็เขาทำมานั้นเนี่ยเป็นเหมือนโซเชียลมีเดียแอปนะครับผมสำหรับสาย e-sport ทำมาเป็นเวลา สอง ปี ก่อนที่เขาจะหันมาโฟกัสโปรเจกต์ Icons of theia แทนนะ ซึ่งอันเนี้ยแต่ละคนเนี่ยก็คือเหมือนทำงานในด้านสายของ Startup แล้วก็เป็น Software Engineer อะไรอย่างนี้มาก่อน ถ้าเกิดลองอ่านอ่านประวัติของเขาดูนะครับผม แล้วก็รวมถึงบางคนเนี่ยก็คือทำงานด้าน e-sport อย่างเช่นเคยทำงานใน Event Global หรือว่า e-sport One เนี่ย อันนี้คนที่อยู่สาย e-sport ก็น่าจะรู้จัก ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมงานที่ไม่ได้เหมือนมือใหม่เข้ามาทำเลย เป็นทีมงานที่มีประสบการณ์แล้วเขาว่าเคยทำงานด้านสายเกมมาก่อน พวกนี้ก็จะมีความรู้ด้านนั้นติดมา ส่วนอีกอันที่น่าสนใจเลยนะครับผมก็คือตรงส่วน Partner กับ Advisor หรือว่า Investor ของเขาเนี่ย ตรงส่วนนักลงทุนของแต่ละโปรเจกต์เนี่ยเป็นส่วนที่ผมจะค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวชี้วัดว่าโปรเจกต์เนี่ยน่าสนใจขนาดไหน เพราะว่านักลงทุนพวกนี้ถ้าเกิดโปรเจกต์มันไม่ดีจริงอ่ะมันจะไม่ลง อันแรกเลยนะครับผมก็คือจะเป็นของ Hash นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Hash เนี่ยก็ลองไปดูเว็บไซต์เขาก็ได้ครับ Hash เนี่ยครับคือเป็นบริษัทที่ลงทุนในสายโปรเจกต์คริปโตเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็จะลงแต่ตัวดีๆเนี่ยที่เขาเขียนมายกตัวอย่างเช่นอ่า Axie Infinity นะครับผมในช่วงแรกๆที่เขาลงไปอ่าลงในตัวของ Sandbox Immutable X อ่า MakerDAO MakerDAO นี่คือ Launchpad อันดับ top tier เลยตอนนี้ Decentraland ก็เหรียญ Mana Cosmos ก็ Atom ตอนนี้เหรียญอันดับ สามสิบเก้า ก็เรียกได้ว่าตัว Hash เนี่ยคือส่วนใหญ่ไปลงกับโปรเจกต์ไหนโปรเจกต์นั้นก็คือต้องมีคุณภาพระดับหนึ่งแหละไม่งั้นเขาก็คือจะไม่เอาเงินไปลง คนที่สองนะครับผมก็คือคุณแซมลีนะพูดตรงๆคนนี้ผมก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับผมแต่เขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่เคยทำงานร่วมกับโปรเจกต์อย่าง Chiliz Immutable Nifty Island นะครับผมแล้วก็ลงทุนใน Gemini Exchange ด้วยนะครับผมแล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษาให้กับ Draft Buff ด้วยนะครับซึ่งคิดว่ากลุ่มพวกนี้เขาน่าจะรู้จักกันมาก่อน แล้วก็ย้ายมาลงทุนในโปรเจกต์ Icons of theia เนี้ยตามมาหลังจากที่เขาทำ Draft Buff เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้นะครับผมโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมกับนักลงทุนที่ไม่ได้น่าเกลียดเลย มาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะอยากรู้ใช่ไหมครับว่าตัวเกมเนี่ยมันเปิดให้เล่นตอนไหน ถ้าเกิดลองไปดูใน white paper ของเขานะ ก็จะเขียนว่าเขาจะมี Alpha Launch นะครับผมก็คือเป็นการ test กันภายในแหละ ก็ในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ แต่ว่าเปิดให้เล่น Beta Launch เนี่ยสำหรับคนที่มี NFT นะก็คือในไตรมาสที่ สาม แล้วก็เปิด Public ก็คือเปิดให้เล่นสาธารณะ เปิดให้ทุกคนเข้ามาเล่นในไตรมาสที่ สี่ ก็อาจจะต้องรอกันหลายเดือนนิดนึง แต่อย่างที่ผมบอกว่าเกมเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดตัวเกมขึ้นมาเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เข้าไปคลุกคลีหรือว่าเข้าไปทำกิจกรรมร่วมกับเขาเนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะมีรางวัลอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะ อันนี้ต้องติดตามในตัว Discord แล้วก็ตัว Telegram ของเขา แล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเล่นเกม Icons of theia เนี่ย ตอนเนี้ยถ้าเกิดเข้าไปในเว็บไซต์ของเขานะ จะเห็นได้เลยว่าเขามี Genesis Sale อยู่นะครับผม Genesis Sale คืออะไร ก็คือการขาย NFT รุ่นแรกนะครับผมของเกมนี้ เราลองกดคลิกเข้าไปดู ก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าเขาขายอยู่ สอง อย่างนะ ตอนนี้คือตัวไอคอนนะครับผมก็คือตัวฮีโร่แหละที่ผมอธิบายไปกับตัว skin แล้วถ้าเกิดลองดูราคาของฮีโร่หรือไอคอนของเขาแต่ละตัวเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่แค่ห้า Matic เองนะครับผม ถามว่า Matic หนึ่งมันเท่าไหร่ ก็ตอนนี้มันราคา หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะ ก็คูณ ห้า เข้าไปก็ประมาณ เก้า ดอลลาร์นิดๆนะครับผม ตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ สามร้อย นิดๆบาทนะ ในการซื้อฮีโร่ของเขา หนึ่ง ตัว ซึ่งเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ไปกดกันได้เนี่ย เวลาจะซื้อแค่กด ผมสนใจเป็นตัว Summoner แล้วกัน ผมชอบสาย Summoner ก็กดมินนะ แล้วก็ใช้ MetaMask ปกติเลยครับ กด confirm อันนี้นะครับผมพอเรากดซื้อแล้วมันก็จะขึ้นว่าเรามีเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็คือทำการซื้อแล้วครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถไปกดซื้อได้นะครับผมก็คือตรงส่วน skin ที่ผมอธิบายไปว่ามันเป็นเหมือนเสื้อผ้าสวมใส่ให้ฮีโร่ของเราดูเท่มากขึ้นนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยราคามันก็จะแพงกว่าตัวฮีโร่เยอะมากเลยนะ อันนี้ก็จะเห็นว่า แปดสิบ Matic หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Matic ซึ่งอันเนี้ยเป็น skin ระดับหลายระดับแตกต่างกันออกไปนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเป็น Legendary นะก็คือสูงสุด แล้วก็ไล่ลงมาเป็น Epic เป็น Rare หรือว่าอันนี้ก็เป็น Uncommon นะ แบบถูกลงมาหน่อย ก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้ skin ตัวไหน เขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับผมเป็นภาพเงาๆมืดๆเฉยๆนะว่า skin นั้นเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นไงนะ แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า skin พวกเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับการเล่นเกมของเรานะครับผมเป็นเพียงแค่ใส่เอาไว้เท่ๆเฉยๆหรือว่าอีกกรณีหนึ่งคือซื้อขึ้นมาเพื่อที่ว่าอาจจะเก็งกำไรในอนาคต skin พวกนี้มันจะไม่เปิดขายอีกแล้ว เราก็อาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นจากตรงส่วนนี้นะ เพราะว่าด้วยความที่ทั้งฮีโร่ทั้ง skin เนี่ยมันเป็น NFT มันก็สามารถเอาไปทำการขายในตลาดได้ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถลองกดลิงก์ใต้คลิปกันได้นะครับผม ก็จะมาที่หน้านี้เลยเผื่อเพื่อนๆอยากซื้อกัน แล้วเหมือนถ้าเกิดลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขานะครับผมในไกด์ที่ซื้อไอตัว Genesis Sale นี่นะ จะเห็นได้เลยว่ามันเปิดขายทั้งหมดประมาณ สิบห้า วันนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดมาได้ สิบเอ็ด วันแล้ว แล้วก็ตรงส่วนนี้คือมันจะปิดขายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีติดไม้ติดมือไว้ก็สามารถไปกดกันทิ้งไว้ได้ก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดมันเหลือเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำการ burn ทิ้งทั้งหมดนะ อันนี้ก็น่าจะครอบคลุมเนื้อหาโดยส่วนใหญ่ของเกม Icons of theia นะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเกม NFT ที่มีเป้าหมายค่อนข้างแน่วแน่นะครับผมก็คือเป็นเกมที่อยากจะเน้นความเป็นเกมจริงๆ ไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังจะร่ำรวยเป็นสุลต่านเป็นหลักนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบเกมวางแผนอะไรเงี้ยก็สามารถลองไปติดตามโซเชียลมีเดียทั้ง Discord ทั้ง Telegram ของเขาได้นะ ลองกดในเว็บของเขาจะมีเข้าไป แล้วเห็นเขาบอกว่าอีกไม่นานจะเปิดมินิเกมให้ลองเล่นด้วยนะครับผม ก็สามารถไปติดตามกันได้ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดอยากให้ผมลองรีวิวเกมไหนหรือว่ารีวิวคอนเทนต์รีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ